องงวด หรือว่าไงครับผม
ก็10งวดจะพลาดงวดหนึ่งหรือสองงวด
โอ้10งวดพลาดแค่งวดหรือสองงวดแค่นั้น
ใช่
ค่ะ เข้าบ่อยคือกัน
เขารู้คือกัน
โอ้
10งวดจะพลาดอยู่ก็มีคนติดตาม
ครับ
ก็มีคนติดตามก็โทรมาถามก็ส่งผู้ใดอยู่ในไลน์
นมัสการค่ะ
นมัสการครับ
เจริญพรศรัทธาญาติโยมพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่เดินทางมา หาแนวทางของพระอาจารย์คือเก่าก่อนอื่นก็สิบอกบุญศรัทธาญาติโยมคือเก่าล่ะเพราะว่ามันสิสิ้นปีแล้ว งวดนี้งวดที่สองงวดเดือนนี้ออก3เทื่อแม่นบ่
เนียนค่ะ
1 16แล้วก็30ธันวาเนาะ
ค่ะ
โอ้ เมื่อเดือนนี้ออก3เทื่อเด้โศก3เทื่อฉะนั้นสิให้โศก ก่อน สิให้โศกก่อนปีใหม่เพื่อสิตั้งหลักตั้งล่ำกันไปแต่ก่อนสิให้โชคก็แล้วแต่ผู้ใดสิเบิ่งว่าเป็นตัวใดล่ะเป็นเลขขันน้ำมนต์ก็เข้ามาตลอด หลาย10งวดพลาดงวดหนึ่งก็มีแต่ว่ามื้อนี้ก่อนสิ ให้แนวทางก็สิบอกบุญศรัทธาญาติโยมคือกระดิ่ง กระดิ่งกระดิ่งเงินกระดิ่งคำกระดิ่งเรียกทรัพย์ดังย่ำใดให้รวยย่ำนั่น
สาธุ
ขันกระดิ่งเจ้าของดังเกินก็ให้รวยทุกคนทุกคน เอาไปติดไว้หอระฆังเฮาสร้างใหม่นี่ล่ะ เขียนสิเขียนชื่อเขียนนามลงจารึกลงสลักมาให้พร้อมอันนั้นแล้วให้เก็บออมหาเงินไว้ลูกละ499 บาท เป็นผ้าป่าใส่ปีใหม่ ก็บอกศรัทธาญาติโยมไว้เบิดสุผู้สุคนว่าผู้ใดอยากโชคดีเอิ้นว่าเสียงสวรรค์ก็ดังขึ้นยาวยาวขึ้นตัวกระดิ่งฉะนั้นแล้วก็บอกศรัทธาญาติโยมให้ได้รับทราบเอาต่อไปนี้ก็สิได้ให้แนวทางคือเป็นเลข เป็นเลข ขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์ก็ให้ เบิ่งเอาผู้ใดมักตัวใดก็เบิ่งเอาอยู่ในขันน้ำมนต์นี่ล่ะเพราะว่าก็บอกถืกหลายงวดละงวดนี้ก็จะให้ถืกอีกให้ถืกก่อนปีใหม่เพื่อให้ตั้งหลักตั้งล่ำกันให้โชคดีโชคมันหมานก่อน
ครับ
ปีใหม่เผาศักราชใหม่ 2567คริสตศักราช2024เนาะ
ครับผม 2024ครับ
2024อ้าวอันนี้ก็ให้เบิ่งสุผู้สุคนเด้อเลขขันน้ำมนต์สิเปิดฉากแล้ว
เปิดฉากแล้ว
เกิดจาก
พระอาจารย์ทำวันไหนครับผม
ทำวันพระที่แล้ว
วันพระที่แล้วนะครับ
คือเฮ็ดเฉพาะวันพระบ่
เฮ็ดวันพระ
แล้วบัดนี้เฮ็ดเวลาจั่งใดไปจั่งใด
กะบางเทื่อกะเศร้าแต่ดักแต่พุ่นล่ะแต่ตี 5หลังจากทำวัดแล้ว
โอ้
ห้าลังเทื่อกะ ในคืนของวันพระเลยแต่เด็กก็คือ 4-5 ทุ่มประมาณนั้น เฮ็ดได้เพื่อหนึ่งให้จิตใจเฮาสงบเฮานั่นแล้วก็สิได้ บ่ว่าจิตใจสินิ่ง
ครับผม
ต่อไปจิตใจสินิ่งอันนั้นเฮากะ เฮ็ดให้เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาโปรดโผดภายลูกศิษย์ลูกหาเบิดสุผู้สุคนนั่นล่ะให้ได้สุคน ให้มีกินมีใส่ในปีใหม่นี้
งวดที่แล้ว91ใช่ไหมครับอาจารย์
งวดที่แล้วให้591บ่
ใช่ครับ
519
591
915
519เนาะ
ครับ ขัน
519
น้ำมนต์ใช่ไหมครับอาจารย์
ขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์
โอ้ กี่งวดแล้วครับอาจารย์ครับผม
งวดมันก็เข้าสู่งวดมันมีพลาด2งวด
ปีหนึ่งพลาดแค่2งวด หรือว่าไงครับผม
ก็10งวดจะพลาดงวดหนึ่งหรือ2งวด
โอ้10งวดพลาดแค่งวดหรือ2งวดแค่นั้น
ใช่
ค่ะเข้าบ่อยคือกัน
เขาดูคือกัน
โอ้
10งวดจะพลาดอยู่ก็มีคนติดตามก็มีคนติดตามก็โทรมาถามก็ส่งผู้ใดอยู่ในไลน์ของอาจารย์อยากสิส่งให้สุคนสุคนสุคน
ครับ โอ้ ครับผมครับผม
แต่วันนี้ไปถือเลขอันเขาเท่านั้นล่ะ
ครับ
เพราะเขาจะบ่ขาย
อืม
ครับ
บ่ขายแล้วพระอันนะ
บอกเขาจะบ่ขายกับเลขเครื่องซื้อก้อน
อืม อืม
ซื้อก้อน เบิ่งเอาเด้อ
พระอาจารย์จะทำช่วงเที่ยงคืนใช่ไหมครับ
หลังจากทำวัดเสร็จ
ครับ
มันจะมีหลังจากทำวัดเสร็จก็คือทำวัดเย็นเสร็จก็ประมาณ 2 ทุ่ม
ครับ
แล้วก็ทำวัดเช้า ถ้าวันทั้งคืนของวันทำวัดกลางคืนเสร็จบางถ้ามันไหนเหนื่อยหรือมีธุระก็ไม่ได้ทำ
ครับผม
ก็จะเลื่อนมาเป็นทำหลังจากทำวัดเช้าทำวัดเช้าเสร็จก็คือตี 5
ตี 5
เห็นไหม ก็จะทำช่วงตี 5
ครับผม
โอ้ตี 5
ถ้าใครอยากจะมาร่วมบุญก็สามารถติดต่อพระอาจารย์ได้โดยตรงเลยนะฮะ
ติดต่อพระอาจารย์ได้โดยตรง
ครับเบอร์โทรเบอร์อะไรครับอาจารย์ครับ
เบอร์โทรพระอาจารย์
ครับ
จดอเดอร์ 085 008
ครับผม ครับ
8650
อืมกระดิ่งใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
กระดิ่ง กระดิ่งกระดิ่งเงินกระดิ่งทองกระดิ่งเรียกทรัพย์
โอ้
ติดใหม่
499
499
ครับเสียงดังดีเนาะพระอาจารย์เนาะ
เสียงดังดี
<laughs> เอาจะเอาไปติดตรงไหนครับผมอุโบสถแหละครับหรือว่าไง
ติดรอบหอระฆัง
รอบหอระฆังที่กำลังจะสร้างนี่ใช่ไหมครับ
ที่กำลังจะสร้างนี้
อืมแล้วปัจจัยนี่ครบแล้วเหรอครับพระอาจารย์
ปัจจัยยังไม่ครบตอนนี้ทางวัดได้ ชำระทางวัดได้ชำระ ให้ช่างไป 200,000 บาทในการสร้างหอระฆัง
ครับ
งบตั้งงบประมาณไว้ก็คือ 410,000 บาท
410,000 บาท
เราจ่ายทางวัดจ่ายไปแล้ว 200,000 บาท แล้วก็เหลือ
อืม
210,000 บาท
โอ้
อันนั้นเราก็ หาไปก็เฮ็ดไปจนแล้วพอละ
ครับ
เฮ็ดไป
ไปไปเรื่อยๆ
บอกแม่นๆเนาะพระอาจารย์เนาะ
พออ่างน้ำมนต์เข้าทุกงวดกับพ่อค่ะอาจารย์
เออ 10 งวดพลาดงวดเดียวนี่ถือว่า
10
10 งวดพลาดงวดเดียว
โอ
ภายในปีหน้านี้บ่ต้องพลาดเลยค่ะ
้
ปีหน้านี้
งวดนี้พลาดไปหรือยังครับ10 งวดเนี่ยครับอาจารย์ครับ
มันพลาดงวดเดือนนู้นสองงวดติดต่อกัน
ครับ
แล้วก็มาเข้าแล้ว สองงวดมาแล้ว
ค่ะ
นี่ก็คืองวดที่3ต่อ
อืม แสดงว่าไม่พลาดแล้ว10 งวดพลาดแค่2 งวดเนาะต่อ
สองงวด
ใช่
ไปคือไม่พลาดแล้วนะ
ไม่พลาดไม่พลาด
เอาก็ FC ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เป็นเลขขันน้ำมนต์ของหลวงปู่เนาะของพระอาจารย์นะครับ
ของพระอาจารย์
คือพระอาจารย์ตอนนี้ก็ ภาวนาไว้ว่าจะสร้างหอระฆังให้มันเสร็จใช่ไหมครับ
จะสร้างหอระฆัง จะสร้างหอระฆังให้เสร็จ
อืมก็เลยมาแบ่งปัน ขวัญและกำลังใจเนาะพระอาจารย์เนาะครับ
แบ่งปันแนวทาง
แนวทางนะฮะ
แนวทาง
ครับผม
ให้ทุกๆคนใครอยากจะร่วมบุญคนละเล็กคนละน้อย5
ใช่
บาท 10 บาทก็ได้ไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็น499ก็ได้หรือว่ามีเท่าให้พระอาจารย์จะแนะนำตลอดลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
ให้ทำตามที่ตัวเองทำได้
โอ
อย่าหยิ้บอย่ายืมคนอื่นเพราะมันเป็นเงินสาธุ
ก็คือว่าใครมีไม่ถึง499ก็แล้วแต่ศรัทธาใช่ไหมครับอาจารย์
ก็แล้วแต่ศรัทธา
บาท2 บาทนี้ได้หมดนะอาจารย์เนาะ
ได้หมด 50 ตังค์ได้หมดเพราะว่าเขาเรียกว่าศรัทธา
ครับ ครับผม
ศรัทธาเกิดจากความเชื่อคือการศรัทธา เชื่อแล้วทำแล้วได้จริงทำแล้วมีจริงท่านั้นก็จะเชื่อว่าบาปบุญมีจริงถ้าคนไหนเชื่อว่าบาปบุญมีจริงนั่นเกิดศรัทธา
ครับ ครับผม
อันนั้นนะก็เหมือนที่อาจารย์ได้บอกทุกครั้งอยากมีเงินมีทองอยากมีกินมีใช้ให้มันให้ทาน
ครับผมสาธุครับ
อยากสวยอยากงามให้มันรักษาศีล
ครับ
อยากมีสติปัญญาดีให้มันภาวนา ให้มันสวดมนต์ภาวนา
อืม ครับผม
มีโชคมีลาภเดี๋ยวมันก็มีอย่าดูถูกบุญเจ้าของ
เดี๋ยวมันก็มี ใช่ครับอาจารย์ครับเอาเดี๋ยวไปดูตัวเลขนะครับทีนี้
เบิ่งตัวเลขเด้อ
ครับนี่ก็เป็นขันน้ำมนต์นะครับ FC 58506 7นะครับ FC เห็นเป็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม แนวทางตัวเลขขันน้ำมนต์นะครับผมประจำงวดวันที่ 16 ธันวานะครับ 2566 นะครับตัวเลขมี 5 ตัวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ